เล่นน้ำสุดชีวิต คำแจ้ว <coughs> แอบเล่นน้ำอีกแล้วคำแจ้วน่ะ อะไรลูก อะไร พี่ชาลี่กวนเหรอ ชาลี่อย่ากวนน้อง อย่ากวนน้องเยอะ ให้น้องวิ่งเล่นมั่ง ใช่ไหมพี่จีเซลี่ ชาลี่กวนอ่ะลูก ชาลี่กวน หนูเป็นสาวแล้วก็อย่างนี้แหละ ก็อ่านคอมเมนต์กันตรงไหนเนี่ย มีคอมเมนต์ไหม <laughs> เยี่ยม มีการเอื้อมด้วย เยี่ยม เยี่ยมบะลูก <coughs> ก็ดูคอมเมนต์กันตรงไหน มีคอมเมนต์ไหม มันเป็นแนวนอนไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ เหมือน Facebook ไปเนี่ย ร้อนมาก อากาศร้อนมากมากเลย พี่จี้สลีด พี่โลตัส พี่ชาคริส ชาคริสนอนหลับมีความสุข แม่บัวขาวไปไหน แม่โยทำอะไรพี่มาโย อะไรลูก จารี่อย่ากวนน้องมาก ให้น้องพักผ่อนบ้าง อันนี้พี่จารี่นะครับ ไล่ข่มขืนน้องทั้งวันเลยวันนี้ น้องไม่ได้พักผ่อนเลย เดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้จี้สลีแล้วจี้สลีไปนอนกับป้าป๋านะคืนนี้นะ ไม่งั้นไม่ได้นอน เพราะพี่จารี่กวน จารี่กวนพี่จี้สลีด จี้สลีดเป็นสาวแล้ว ใช่ไหมพี่จี้สลีด อันนั้นก็ท้องอยู่นะครับ อันนี้น่าจะท้องอยู่มั้ง อันนี้คุณแม่ยังสาว คุณแม่มือใหม่ น้องโลตัส กำลังท้องกำลังไส้นะครับ โอ้ย มันเป็นการถ่ายทอดสดแนวนอนอ่ะ มันไม่รู้ มันไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่เห็นคอมเมนต์มั้ง ใช่ไหมพี่ลี่ ไปกินน้ำ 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 ไป ไปกินน้ำ ไป ไปกินน้ำไปพี่โล พี่จะอะไรเกาะ พี่อะไรเนี่ยฮะ พี่เธอเนี่ย เธอชื่ออะไร เธอจี้จี้สลีด ไปกินน้ำ ไปกินน้ำผุดน่ะไป ให้เช็ดหน้าให้เหรอ มาเช็ดหน้าให้เนี่ย จารีมากวนแล้ว จารีมากวนอีกแล้ว จารีอย่ากวนน้องละ ให้น้องพักผ่อน น้องเพิ่งจะเป็นสาววันครั้งแรกในชีวิต อย่าเพิ่งข่มขืนน้อง จารีมันสิกัดมึงเด้ มันกัดมึงเนี่ยแม่ อย่าเฮ็ดน้อง ผีบ้า น้องยังไม่มี วุฒิภาวะพอ มึงจะโดนตำรวจจับ น้องยังไม่ถึง18 <laughs> น้องเพิ่งจะปีเดียวไม่ถึงปี อย่าทำน้อง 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 สงสารน้อง น้องยังเพิ่งจะเป็นสาว หน้าตาทรงสด น้องเพิ่งเป็นสาวอยู่ อย่าเพิ่งทำน้อง ให้น้องเป็นสาวครั้งที่สองก่อนค่อยข่มขืนน้อง ตอนนี้ข่มขืนน้องไม่ได้ น้องไม่มีกระเพาะน้องยังไม่มีมดลูก มดลูกยังไม่เกิดเลย ตัวเล็กๆเอง เป็นเมนแล้ว เป็นประจำเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีมดลูกไหมเนี่ย <laughs> มีมดลูกยังที่สลีด you have มดลูกนะ น้องยังไม่บรรลุนิติภาวะครับ น้องยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ พี่นฤมลสวัสดีครับ ขอต้อนรับเฮ้ยมีคนคอมเมนต์มาให้ด้วย เฮ้ยมีคนคอมเมนต์ด้วยอ่ะ สัก10 นาทีก็พอนะครับ เดี๋ยวถ่ายทอดสดสัก10 นาที ลองถ่ายเล่นๆดูนะครับ เพิ่งจะหัดถ่ายทอดสดทาง YouTube น้องยังมันไม่บรรลุนิติภาวะครับ ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะช่วงนี้ มีห้ามมีเพศสัมพันธ์ พี่จารีน้องยังไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ Her don't want make love with you Jerry don't make love with my daughter อีสแคลห้างนั่นน่ะนั่นน่ะฮักผู้สาว ผู้สาวนะครับ อันนี้ผู้สาวคนนี้มีประจำเดือนมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ มีประจำเดือนแล้วหนึ่งรอบ อันนี้ก็เป็นสาวแล้วหนึ่งรอบ อีกรอบต่อไปก็จะมีลูกให้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งจะเป็นประจำเดือนครั้งแรก the first time อันนี้ผู้บ่าวนำติดตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้ผู้บ่าวเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ติดตามสาว 24 ชั่วโมง สาวไม่ได้หลับไม่ได้นอน สาวผู้บ่าวนั่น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 จีสลี่จารีจะโดนตำรวจจับแล้วลูก ทำน้องไม่ได้ น้องยังเด็กอยู่ เห็นไหมน้องมาน้องมาหาที่อาศัยมาหาที่พึ่งพา ให้พ่อด่าให้หน่อยจารีทำน้องไม่ได้ น้องยังเด็ก น้องยังเด็ก น้องไม่มีปีเลย ทำอะไรน้องไม่ได้ลูก ฟินนอจิริสเศร้า เขาไซ ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยครับชีวิตยังเป็นเด็กอยู่เลย อันนั้นคุณแม่โลตัสเห็นไหมครับ ท้องโยแล้วนะครับ ท้องโยแล้ว จะท้องกี่ตัวก็ยังไม่รู้แต่ว่าไปซาวนะไปซาวมา ไปอัลตราซาวมาน้องอายุครรภ์เอ้ยน้องมีเด็กน้อยอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ในท้องน้องนะครับ เอาแม่ว่ามาใส่ก็ไรเถอะ ถ่ายทอดสดประมาณ10 นาทีนะครับ ลองถ่ายดูเฉยๆป้าแมงวันขึ้นหลายใช่มาแล้วจะเป็นอหิวาตกโรค มา ไอ้นี้ไกลๆนี้ไปกินน้ำไปกินน้ำกินท่าไป จารีมาต้องน้ำน้องไป ให้น้องไปอิสระฟรีสไตล์แน่มึง มาฆ่าผู้ให้ ให้น้องไปเลาะเล่นอยู่นะ อย่ากวนน้องอันนั้นพี่จีสอีดำๆอยู่นู้นนะครับอิสลิดอยู่พูน เออ พี่โลตัสอย่าห่วงกิน ให้น้องกินด้วย <laughs> คำเจ้าเขาไม่ให้กินเหรอคำเจ้าคำเจ้ามา สลิด คำเจ้าเล่นน้ำอีกแล้วครับคำเจ้าเล่นน้ำดื่มอีกแล้วนะครับอันนั้นคือน้ำดื่ม คำแก้วด้วยความรู้สึก ที่ร้อนคำแก้วเอาตีนลงไปแช่ในน้ำเย็นๆเพื่อเป็นการ พี่จิรนันท์สวัสดีครับ ฮะ มีคนตามเข้ามาด้วย คำแก้วกำลังเอาตีนแช่น้ำอยู่เพราะว่าลดอุณหภูมิของร่างกายเพราะในนั้นมีน้ำแข็ง ในนั้นมีน้ำแข็งอยู่นะครับ คำแก้วก็เลยเอาตีนไปแช่น้ำเบาๆ <laughs> เราจะใช้เวลาในการถ่ายทอดสดเพียง10 นาทีเท่านั้นเพราะว่า เราเหนื่อยเราหนักเราหนัก น้ำล้างตีนคำแก้วก็เป็นน้ำดื่มของพี่สลิดนะครับสลิดกินน้ำล้างตีนของคำแก้วสลิดมองหน้าที่ <laughs> สลิดมองหน้าคำแก้วติกินอะไรวะ กินอะไรแปลกๆนะทำไมกินแปลกๆครับป๋า ลูกสาวไปไหนพี่จิระนันท์อับสรพาณิชย์อ๋อ นี่ไงครับพี่นอนอยู่นั่นไงนอนเอ็งแรงอยู่นั่นไง นี่ครับเห็นไหมเห็นไหม ลูกสาวนอนอยู่ตรงนี้ครับ ลูกสาวบอกว่าร้อนมากนะคุณพ่อจะติดแอร์ให้แล้วอีกประมาณ คุณพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้คุณพ่อจะติดแอร์ให้แล้วทำห้องให้ใหม่ครับ ลูกสาวร้อนหอบแหกๆอยู่นั่นนะครับ กำลังจะติดแอร์ให้ลูกสาวนะครับเดี๋ยวถูกหวยพรุ่งนี้ก่อน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ติดแอร์ให้ทันที พี่เชอรี่ don't make love with your sister you cannot อย่าทำน้อง พอแล้วเราอะหื่นกามแล้วเนี่ย อย่าหื่นกามมาก ขอต้อนรับสู่ไทยแซ่อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของชุมชน อะไรวะ ร้อนไหมพี่ลี่พี่ลี่ร้อน พักผ่อนมากให้น้องพักผ่อนนะพักผ่อน <laughs> เรามีผู้ติดตามอยู่ประมาณแสนเกือบ200,000นะครับมีคนดูตอนนี้แค่7 คน <laughs> เรามีผู้ติดตามเกือบ200,000นะครับ เรามีคนดู7 คนนะปัจจุบันนี้ about seven person On my steam rice, on my steam life ไม่ใช่ steam rice อันนั้นข้าวสวย หิวปะ อ่ะพี่คำแจ้วแล้วก็พี่สลิดกำลังจุ๊บจุ๊บกันอยู่นะครับเขากำลังคอเคลียร์กันอยู่ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่สองตัวนั้น กำลัง kiss เอ้าเสียใจ อันนั้นคุณแม่กำลังกินเนื้ออยู่นะครับกำลังกินกับข้าวอยู่ คุณแม่หิว อีวัน อีดำ ขณะนี้เราจะ10วินาทีจะ10นาทีแล้วนะครับเราจะถ่ายทอดสดเพียง10นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะเราหัดถ่ายทอดสดทาง YouTube เฉยๆเราจะไม่เคยถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับก็เลยลองถ่ายทอดสดดู ว่าจะมีคนเข้าชมไหมปรากฏว่ามีคนเข้าชมถึง11คน12คน13คนแน่ very good นั่นแม่โลตัสท้องอยู่นะครับ คาดว่าท้องอยู่คาดว่า แล้วมันปิดการถ่ายทอดสดตรงไหนอะ How I can do that? How I can do ตรงไหนอะ ปิดถ่ายทอดสดตรงไหนอะ ตรงไหนวะ บันทึกไฮไลท์ แชร์ เอาแล้วปิดใส่ไปนี่ โอเคปิดตรงนี้มั้ง นี่แน่